ทำกล้วยตากไว้กินกันค่ะ เราได้กล้วยมาแล้ว เราล้างเปลือกไว้ก่อนให้สะอาดนะคะ เสร็จแล้วเราก็เตรียมที่จะปอกค่ะ แล้วเราก็มากรีดกรีดออกนะคะ ปอก ไม่ได้ใส่ถุงมืออีกข้างหนึ่ง <laughs> ก็อาจจะเปื้อนบ้างนะคะ ค่ะ จะโปะอย่างนี้ แช่น้ำเกลือไว้นะคะ แช่น้ำเกลือ ทำไปเรื่อยๆค่ะ ทำไปเรื่อยๆ จนกว่าจะ เสร็จแล้วเราก็ล้างสะเด็ดน้ำไว้ก่อนนะคะ พอเขาแห้งเราค่อยมาฉาบลงเลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วนะคะ น้ำมันร้อนเลย ตั้งน้ำมันร้อน แล้วเราก็กรีดไปเลย ฉาบลงกระทะเลยค่ะ ระวังน้ำมันกระเด็นนะคะ ไปเรื่อยๆเลย นี่ค่ะ สีสันเริ่มเหลืองแล้วนะคะ ทอดไปเรื่อยๆ จนถึงขั้นว่าไม่มีฟองแล้วเราก็จะตักเลย ตักเลย เห็นไหมคะ สวยงามมากเลย รับรองอร่อย ถ้าอยากได้รสเค็มเราก็ใส่เกลือ โรยเกลือลงไป แค่นี้ก็ได้กินแล้วค่ะ ทำกินเองที่บ้านนะคะ นี่ค่ะ ทำไปเรื่อยๆเลย นี่เลยจ้า น่ากินเลย ลองไปทำตามกันดูนะคะ เด็กๆชอบกิน ขอบคุณค่ะที่เข้ามาชม